ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่เกม Battle Cat นะครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับมีอีเวนต์ด่านรถไฟแมวรถไฟนะครับ River Six นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นให้ทุกท่านดูนะครับทุกท่านดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็นะครับสำหรับทีมที่ผมจะเล่นผมจัดไว้แล้วนะครับเป็นทีมนี้นะครับ สำหรับตัวที่จะแบกจริงๆก็คือแครี่กับซูชินะครับตัวนี้ก็ปล่อยได้นะครับปล่อยได้ไม่ผิดกฎ ซึ่งตัวนี้จะมี skill knockback นะครับ แล้วก็ strong again นะครับ แล้วก็ knockback นะครับ แล้ว immu weaken ด้วยดีมากนะครับ นะสำหรับลูนาเซียก็เป็นตัวเหมือนกันนะครับ จะเน้นไปที่ strong again นะครับ 3 2 1 ครับ อ่ะ เริ่มกัน ครับ เปิดมาก็ปล่อยไปก่อนนะครับ แมววิ่งเร็ว แล้วก็อัพกระเป๋าเงิน นะครับ ส่งไปให้บอสเดินมาช้าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมี หมูป่าหรืองูออกมานะ ก็ค่อยๆปล่อยไปทีละตัว เอาเงินไปก่อนนะครับ นะแล้วก็ปล่อยเทนงูนะครับ แล้วก็ซูชิวนไปครับ แล้วก็สแปมเลยนะ spam carry เลย ซูชิยังไม่ได้รับ อัพร่าง True Form มา ผมอีโวแล้วนะ แต่ว่ายังเป็นร่างเดิมอยู่ก็ นะ ไม่เป็นไรลืม โอเค นกกระจอกเทศมาแล้วครับ ต้องใช้ แหมติดขี้ดีมากเลยนะ นกกระจอกเทศเนี่ย เรียบร้อย สแปมต่อได้แล้ว ลูนาเซียได้ตัวที่2แล้วนะครับ ตัวแรกก็กลับลงรถไปแล้ว กลับคลังแมวของเรา กลับไปหมดแล้วนะครับ รอสแปมลูนาเซียตัวเดียวเลยก็ได้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ความจริงสแปมแค่ carry ตัวเดียวก็ได้นะ ก็คอนเทนต์หน่อยอะ นกกระจอกเทศมาแล้วครับ ก็นิดนึงฮะ สำหรับนกกระจอกเทศแค่ carry ตัวเดียวก็พอนะครับ สแปมอยู่นั่นน่ะ สแปมไปเรื่อยๆ ตั้มเห็นไหมตีแรงนะเอาเรื่องเลยไอตัวขาวนี่ตีแรงนะ กับสีขาวนะ <laughs> โอเคสำหรับด่านแรกก็จบแล้วนะครับง่ายๆจะไปยากทีคือด่าน2นี่ยากมาก กว่าจะจัดทีมได้ก็หลายตามากนะครับ State Recovery ค้นพบด่านใหม่ๆนะครับ สำหรับด่านแรกก็ผ่านไปแล้วด้วยดีนะครับต่อไปคือด่านที่2นะครับ ก็จะเป็น River นะครับ river acheron นะครับ ก็จะเป็น2ด่าน นะครับ นี่ก็จะยากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีให้เอาแค่ normal special แล้ว uber rare นะครับเกมที่2นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลย ผมใช้เป็นคอมโบนี้นะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนก่อน กดผิด ให้ไปหาแมวก่อนนะครับค่อยมาเล่นด่านนี้มันจะเสียพลังงานมากเลย นะครับสำหรับคอมโบด่านนี้สำคัญมากนะครับ ก็จะเป็น def นะครับเป็น def 1นะขอดูหน่อย ผมคิดว่าเนี่ย def แล้วก็ def freeze นะครับ knockback เนี่ยมีนะ knockback ขั้นแรกก็จะเป็น def ก่อน นะครับแล้วก็จะเป็น freeze effect นะครับเน้น freeze เป็นหลักนะครับ ในส่วนของ3ตัวนี้นะครับมันจะมี knockback แถมมาด้วยซึ่งดีมาก ตัวเดิมนะครับบาฮามุตเนี่ยผมจะ เอาไว้ตีหน้าแดงอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ได้เอามาตีนกกระจอกเทศ โอเคไป เริ่ม ครั้งแรกก็เหมือนเดิมนะเขาจะปล่อยตัวออกมาเหมือนเดิมแล้วก็อัพกระเป๋าเงินไปก่อน อัพไปก่อนสัก2ครั้งก็ได้ นะครับ ก็รอนะครับรอ ก็น่าจะเป็นลูนาเซียตัวเดิมนะครับที่ผมจะต้องปล่อยออกมาก่อน ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็สแปมเลยนะครับ สแปมให้หมูป่าตายไวที่สุด นะกดไม่ทันครับ คือถ้าเล่นในโทรศัพท์ในมือถือเนี่ยมันเล่นได้แต่ว่านี่มันต้องเมาส์ไง บางทีก็กดไม่โดน คอมโบนี้คือยากอยู่นะ เห็นไหม ตายแล้ว ก็สแปมไปเลยนะครับ สแปมไปเรื่อยๆเลย มีอะไรก็กดให้หมด ถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยบาฮามุตให้ตรงจังหวะก็ได้นะครับ แต่ว่าหน้าแดงเขาอยู่หน้าฐานเราแล้วไง เลี้ยงเงินไว้ครับ เลี้ยงเงินไว้ อัพอีกก็ได้ฮะ ปล่อยบาฮามุตไปก็มีแต่ว่าเขาจะโดน knockback กลับมาแล้วก็ตายนะครับ อาจจะส่งผลร้ายกับเรา เพราะมันอยู่หน้าฐาน อย่างเทนงูออกมาก็ตีนะครับ ชุดนี้น่าจะทำให้ นกกระจอกเทศ กลับบ้านเก่าได้ นั่นเรียบร้อยครับ ตีครับ ปล่อยไปตีเลย กลับบ้านเก่าหมดเลยอะ หมูป่ามาก็ต้องมีลูนาเซียทุกครั้งนะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับ เริ่มกดไม่ทัน เรียบร้อยครับ เด้งนิดนึง นั่นแหละ ลูนาเซียก็ใกล้แล้วนะครับ มิดชิลตัวสีน้ำตาลเนี่ยคือ resistance ต่อสีขาวนะครับ ค่อนข้างที่จะดี มันจะตีประมาณ 3 ครั้งอ่ะ 2-3 ครั้งอ่ะ ก่อนที่ มันจะกลับบ้านไปนะครับ ตอนนี้ก็ให้เทนงูทำ damage ไปก่อน นะครับ ถ้าไม่ไหวก็จะปล่อยบาฮามุตออกไป เพราะลูนาเซียเขายัง cooldown อยู่ โอเค ลูนาเซียมาแล้วครับ น่าจะอีกครั้งหนึ่ง ใกล้ตายแล้วแหละ เดี๋ยวหมูป่าจะออกมาแล้วตอนนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บแมวน้ำตัวนี้ออกแล้วปล่อยเบฮิมอสเลยนะ เรียบร้อยปล่อยแล้วครับ ลูนาเซียถ้าอยู่ข้างหน้าก็จะ ฟีดนะครับ เดี๋ยวเทนหนูก็จะกลับออกมานะครับ ถึงรอบเทนงูแล้ว ก็จะวนกันอยู่อย่างนี้ฮะ ลูนาเซียกลับไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยตัวทำ damage ไปคือเทนงูนะครับ มิดชิลขั้นต่ำผมใช้3ตัวนะ ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวลูนาเซียเขาตายแล้วไง นั่นตีบ้านแล้ว เรียบร้อย 48% โอเคเมื่อกี้อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับก็ไปลองอีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนเดิมปล่อยมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องรอจังหวะดีๆนะลูนาเซียเขาอาจจะ นิดนึง ครั้งนี้ผมลองปล่อยออกนอกบ้านนิดนึง เยี่ยม คือมันไม่ใช่ 100% ที่จะ win เลยนะครับเพราะว่าอัตราการ knockback มันก็ยังขึ้นอยู่กับ เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับของตัวละคร น่าจะตายแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยบาฮามุดแล้วนะครับ ได้ตีไหมไม่ได้ตีเลย ไม่ได้ตีเลยนะครับ เรียบร้อย ลูนาเซียออกมาสักตัวหนึ่ง ช่วยกันฟีด กระเด็นแล้วนะครับ knockback แล้วหนึ่งครั้ง บาฮามุดก็น่าจะ cooldown กลับมาพอดีในจังหวะที่ นกกระจอกเทศมาก็ปล่อยไปเลยนะครับรอบนี้ปล่อยไปเลย ลูนาเซีย cooldown ยังไม่ทัน นะต้องรอลูนาเซียก่อนนะครับ มาแล้ว เอ้ย knockback ไปดิ โดน เรียบร้อยครับ โจมตีหน้าแดงต่อไป กดต่อไป โอ้ timing แย่มากนะครับ หมูป่ามาในจังหวะที่ลูนาเซีย โดนพอดี เดี๋ยวรอลูนาเซียแป๊บหนึ่ง มาแล้ว โอ้โห จังหวะแย่มากนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 34% โอ้โห จังหวะคือด่านที่2นี่แย่มาก อัตราทั้งอัตราการ knockback หรือการ freeze มันก็ freeze นี่ 100% อยู่แล้ว แต่อัตราการ knockback มันค่อนข้างที่จะ ต้องพึ่งดวงพอสมควรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ step เดิมนะครับ เราจะไม่ปล่อยพร้อมกันแล้วนะ แหมปล่อยครั้งเดียวกลับบ้านเก่าเลยเว้ย กดไม่ทันนะ มาแล้ว กลับบ้านไปได้แล้ว เรียบร้อย ฉีดไปก่อนนะครับ ก็ดึงเกมไว้จนกว่าลูนาเซียเขาจะ cooldown เสร็จ knockback ไป เรียบร้อยลูนาเซียผม เรียบร้อยครับ โอ้ จังหวะโคตรเลวร้าย ยอมครับ มันเลวร้ายจริงๆเนี่ยครับ โหเลวร้ายมากๆอ่ะ จังหวะลูนาเซียตายพอดีนะโอ้แย่มาก เรียบร้อย เดี๋ยวเซตต่อไปก็รอปล่อยชุดต่อไปนะครับเราจะไม่รีบสแปมออกไป ก็คือจะ reset phase ทุกๆหมูป่าออกมานะครับบอสก็ตอดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไปถึงเวลาแล้วครับ เรียบร้อยลูนาเซีย1ตัวไปแล้ว ตั้งใจนิดนึงฮะตึงนิดนึง ตอนนี้น่าจะใกล้ไปแล้วนะครับ น่าจะอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า มาแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวรอนกกระจอกเทศกับปืนใหญ่ เรียบร้อยลูนาเซียยังไม่ไปอีกนิดนึง ส่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ รอเทนงูกับลูนาเซีย โอ้โหไม่ได้ตีเลย เบฮิมอสไม่ได้ตีเลยครับ ปล่อยผิดจังหวะนะเบฮิมอสไม่ได้ตีเลย ได้แล้ว เรียบร้อย เทนงูกำลังจะได้นะครับก็สแปมไปก่อนอย่าเพิ่งสแปม มาโชว์แคทไปนะครับรอเทนงูก่อน ได้แล้ว สแปมได้แล้วนะครับ บีมอสก็กำลังได้ ลูนาเซียกำลังจะมานะครับ อ่ะ จังหวะนี้ผิดพลาดไปหน่อยฮะ เดี๋ยวรอเทนงูก่อน อย่าพึ่งมาแล้ว สแปมไป ยิงไป โอ้ เรียบร้อยครับ ลูนาเซียกลับบ้านเก่าไปแล้ว เอ้ย เดี๋ยวสแปมไปก่อนนะครับ รอหมูป่ามาอีกทีหนึ่ง น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็สแปมไปเลยนะครับ สแปมไปให้เยอะๆเลยครับ โอ้นี่ขนาด combo ผม fix มาดีเลยนะ ขนาด combo ผม fix มาดีแล้วมันยังแบบโหตึงมาก ตึงจริงครับส่งไปครับเพราะจะมีหมูป่าออกมาอยู่ เดี๋ยวรอบาฮามุดแล้วก็ เรียบร้อยเอ็นบ้านนะครับ ด่านระดับ10ดาวที่แท้จริง โอ้โหตึงมากนะครับก็ด่านสุดท้ายนะครับ Revenge of Charnage นะครับก็จะเป็นด่านที่มีซอมบี้นะครับ ใช้เป็น combo นี้เลย นี่ตามนี้เลยนะครับเป็นเหมือนเดิมข้างบนเป็นเหมือนเดิม ก็ไป3 2 1ลุย สำหรับด่านนี้ก็จะมีซอมบี้ออกมานะครับก็ใช้ Level Cat ไปก่อน โดนตีบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับซอมบี้ก็ระวังด้วยนะมันมุดขึ้นมาได้นะ เรียบร้อยรอลูนาเซียนะครับเกมนี้แค่ให้ลูนาเซียแบกก็พอ นิวไป เดี๋ยวพวกนี้มันจะมุดอีกทีนึงแต่ว่าผมยิงลำแสงไปแล้วไม่น่ามุดหรอก เรียบร้อยครับเก็บกวาดซอมบี้ไปหมดแล้ว ลูนาเซียเนี่ยเดินเข้าไป slow อย่างเดียวอ่ะ freeze เลยอ่ะไม่ slow เลย มาโชว์เลคแคทไปด้วยนะครับ ซูชินี่สำคัญมากนะ เรียบร้อยลูนาเซียกลับไปแล้วนะครับ ก็ให้เขาตีไปนะครับรอลูนาเซียอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ส่ง แมว เครื่องดูดฝุ่น ด่านนี้ไม่เท่าไหร่นะตรงๆ เพราะว่ามีซอมบี้ไง ไอตัวที่มันยุ่งยากจริงๆก็คือนกกระจอกเทศอันนี้ยากจริง เพราะเป็นตัวสีขาว ไอตัวพวกแบบเป็นชนิดเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตัวสีขาวเนี่ยหายากตัวที่จะทำ damage น่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับโดยรวมยากแค่ด่าน2นะครับเพราะมันจำกัดให้เราเล่น ก็จะยากหน่อย ถ้าใครมีตัวก็ประมาณนี้ครับเป็นไอเดียในการผ่านด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับแมวที่ได้นะครับตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านสุดท้ายนะครับจะเป็นแมว รถไฟ อยู่ไหนใช่แรไหมไม่ใช่ นี่นะแมวตัวนี้เลยนะครับ ครั้งแรกจะได้เป็น Express มานะครับ แมวส่งของแล้วก็จะเป็นแมวชินคันเซ็น นะครับ แล้วก็จะเป็น Bullet Train นะครับเขาว่าเนี่ยครับ สามารถวิ่งได้สูงสุด 2,222 นะครับ Passenger นะครับของที่ใส่แล้วก็ ทำสถิติการวิ่ง 20 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ Take extra money แค่นั้นครับ damage แรงอยู่นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ